กระเทียมครับ เกลือครับ ชูรสครับ ปลาแดกครับ ซอสหอยครับ อืม ขยำนะครับ สูตรหมักไก่ย่างบ้านๆครับ หมากัดตายครับก็เลยเอามาย่าง พอสิบนาทีแล้วหมักแล้วเราก็เอาไปย่าง ได้เวลาย่างแล้วครับ ย่างไก่บ้านๆครับ ไก่น้อยพอดีเลย เต็มเหล็กย่างพอดี โปะกระเทียมครับ ผ่านไปสิบนาทีแล้วครับกำลังสุก หมักสูตรหมักปลาแดกครับ ปลาแดกกับซอสหอยกับกระเทียม กับเกลือชูรสเนาะครับ ว่าสูตรนี้มันสินัวล้ำลึกครับ มานั่งเฝ้าไปเรื่อยๆใจเย็นๆครับ เพราะว่าใกล้สิเที่ยงแล้ว นั่งปิ้งใจเย็นพลิกไปพลิกมา ให้มันค่อยๆสุก เฮ็ดไฟอ่อนๆ พลิกบ่อยๆก็สิบ่ไหม้ครับ สุกเลยครับไก่ย่างครับ อืม นี่ข้าวเหนียวร้อนๆ จ้ำแจ่วให้เบิ่งครับสิจ้ำแจ่วให้เบิ่ง แจ่วทำเอง อืม แซ่บครับแซ่บแซ่บ
หืม คือเป็นตาแซ่บคักเนาะ
อือหือ อื้อหือ เข้ม